สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผม Sir Uric เช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มาแปลกนะ วันนี้ไม่ได้มาเล่นเกมนะครับ แต่มันก็เหมือนเกมอะนะ ก็คือโปรแกรมเรียนภาษานะครับ Doulango นะฮะ เป็นโปรแกรมเรียนภาษาที่ดีอีกโปรแกรมหนึ่ง ผมไม่ใช่แบบว่าได้โฆษณาหรืออะไรอย่างนี้นะ ก็คือว่าผมได้ลองเล่นแล้วนี่ ผมชอบนะฮะ ผมคิดว่าคนที่หาแอปพลิเคชันหรือโปรแกรมเรียนภาษาที่อยู่กับมือถือเนี่ย ไปกับเราได้ตลอด สามารถเรียนรู้ได้ตลอดเนี่ย ผมว่าโปรแกรมนี้สุดยอดเลยนะครับ ผมก็เล่นมาพักหนึ่งอะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ไม่มีเวลาเล่นเลยนะครับ เพราะว่ามันต้องเล่นต่อเนื่องนะฮะ ถึงจะสามารถซึมซับภาษาที่เราต้องการเรียนได้นะครับ ผมจะให้ดูว่ามันมีกี่ภาษาแล้วกันเนาะ นี่เลยนะครับ เราสามารถเพิ่มหลักสูตรได้นะครับ นี่จะเห็นได้ว่ามีการเพิ่มหลักสูตรได้ ผมจะให้ดูแล้วกัน มันมีภาษามากมายนะฮะ แต่ผมก็ยังไม่อยากกดนะครับ ทำไมรู้ไหม เพราะว่าผมยังเรียนภาษาอังกฤษเนี่ยไม่ไปถึงไหนเลยนะครับ มันแอปพลิเคชันที่สามารถเรียนภาษาได้ค่อนข้างดีเลย เพราะว่าเยี่ยมสุดเลยก็ว่าได้นะครับ ผมแนะนำเลยนะ แต่ผมก็ไม่รู้ว่ามีโปรแกรมอื่นที่ดีกว่านี้หรือเปล่า หรือยังไงนะ แต่ผมว่าโปรแกรมนี้ผมลองเล่นเลยมันดีนะครับ ไปลองเล่นแบบพื้นฐานดีกว่าไหม พื้นฐานเหรอ พื้นฐาน1 พื้นฐาน2เนี่ยผมผ่านมาแล้วนะครับ เอาเป็นคำทักทายได้ไหมมาลองดูกันนะครับว่าผมแตกอยู่ไง ผมต้องการที่จะซ่อมมันนะครับ เพราะผมไม่ได้เล่นนานแล้วมันก็จะแตกนะครับ มาดูคำทักทายเนาะ ลองดู
Morning and afternoon.
คือตอนนี้มันเป็นภาษาอังกฤษให้เรานี่พิมพ์แปลเป็นภาษาไทยลงไปนะครับ สำหรับโปรแกรมนี้ปัญหามันก็คือบางทีมันก็แปลตรงตัวเกินไปนะครับ เช่นสุนัขกับหมาเงี้ยบางทีมันก็ไม่ได้นะครับ หมาสุนัขอย่างเงี้ยบางทีมันก็งงอยู่นะฮะ แต่ไม่เป็นไรเราก็สามารถที่จะมองข้ามข้อบกพร่องตรงนั้นไปได้นะครับนี่ morning and afternoon นี่นะครับ คือเช้าแล้วก็บ่ายเราก็พิมพ์ไปเลย เช้าและบ่ายเช้าและบ่าย แล้วก็ตรวจมันถูกเงี้ยก็เราผ่านไปได้นะครับ ต่อไป ลาก่อนและราตรีสวัสดิ์มันก็ goodbye เนี่ยเกี่ยวกับไวยากรณ์นี่ก็สำคัญนะ เช่นคำขึ้นต้นต้องเป็นอักษรใหญ่หรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะไวยากรณ์ก็สำคัญนะครับ good night goodbye good night อยู่ไหน
And
good night โอเค
night.
ดูซิว่าใช่ไหม เรียบร้อยถูกต้องนะครับ แล้วก็ไปต่อนะฮะ
The boy speaks English.
The boy speak English เด็กผู้ชาย เราพิมพ์ไปก่อนเลย ตามหัวใจคือเด็กผู้ชายพูดภาษาอังกฤษใช่ไหม ดูซิว่ามันจะถูกไหม อยู่ไหนล่ะ เนี่ยผมว่าหายากอย่างบางทีเล่นแข่งกับเวลานะครับ เด็กผู้ชายหรือเด็กผู้ชายคนหนึ่ง เด็กผู้ชาย พูด ภาษา ถูกต้องนะครับ ลาก่อน bye หรือ goodbye bye หรือ goodbye bye ลาก่อน goodbye ลาก่อน มันเป็นคำเดียว ผมเอาเป็น
Bye.
ใหญ่แล้วกัน น่า มันถูกนะครับ เป็นอักษรใหญ่ เอา บางทีเราก็ต้องเดาๆนะ
Goodbye.
goodbye ลาก่อน เนี่ย พื้นฐานทักทายนะครับ ถูกไป ถูกอาคารติการได้โบนัสเพิ่มนะครับ เป็นการเก็บ EXP ด้วยนะครับ This afternoon เนี่ย บ่ายนี้
Afternoon.
this afternoon โอเคนะครับ ถูกไหมถูกนะฮะ โอเค
Thank you, bye.
Thank you bye ขอบคุณและลาก่อนเหรอ ขอบคุณและลาก่อน โอเค ขอบคุณ คุณ ลาก่อน ถูกต้องนะครับ ง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับ ยินดีต้อนรับ welcome
Welcome.
ผ่าน พูดอังกฤษ
Speak English.
พูดอังกฤษไม่ได้นะ ต้องพูดภาษาอังกฤษนะครับ มันต้องถูกต้องเป๊ะๆเลยนะ ไม่ใช่มั่วๆนะจ๊ะ ผ่านไป ฉันพูดภาษาอังกฤษ
I
Speak.
English.
อันไหนที่ต้องใช้พยัญชนะขึ้นต้นเป็นตัวใหญ่ก็ต้องใช้ตัวใหญ่นะครับ หลักไวยากรณ์ก็ต้องมีนะฮะ 10 ครั้งติดกัน โอ้โห เก่งขนาดนี้เลย
No, no, no.
<laughs> อันนี้คืออะไร ผมต้องฟังเสียงนะครับ มันจะมีเสียงให้เราฟัง
No, no, no.
เมื่อเราฟังแล้วเราไม่ได้ยินเนี่ย เราต้องฟังซ้ำด้วยนะครับ
No, no, no.
มัน no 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 ใช่ไหม
No.
ถ้าเราไม่ทันเนี่ยเราก็ฟังช้าได้นะครับ
No, thanks.
แต่เพื่อพูดนะฮะ no thanks ถูกด้วยนะครับผม ฟังอีกรอบนึง
Good morning, how are you? Good morning, how are you?
Good morning how are you Good morning
Morning.
how are you
Are you?
ถูกต้องนะครับผม
Hello, how are you?
ก็พูดนะ มันฝึกพูดฝึกฟังด้วยนะครับ คือถ้าผมอัดเสียงเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องฟังนะฮะ ผมก็เลยต้องฟังซ้ำใกล้ๆนะครับ Hello how are you โอเค สำเนียงบ้านๆนะ ครับ
How are you?
เดี๋ยวผมต้องฟังใหม่อีกรอบหนึ่งนี้มันพูดไปก่อน
How are you?
How are you
You.
โอเค
Good morning and good night.
Good morning and good night. Good morning and good night. โอ้เกือบไม่ถูก ลิ้นพันกันก่อน
The woman speaks.
อันนี้ฟังแล้วพิมพ์ภาษาอังกฤษนะครับ นี่ก็จะฝึกเขียนด้วยนะครับ นี่ฝึกเขียนด้วยนะครับ
The woman speaks.
ผมจะเขียนถูกไหมเนาะเขียนว่า the หรือว่าวะ เมื่อกี้ฟังถูกเปล่านะถูกป่าวะ โอ้ ผมพิมพ์ผิดแล้วเนี่ย EAKH โอ้โห ไม่ได้เลยนะครับ ในกรณีที่ผมพิมพ์ผิดนะฮะ มันก็จะกลับมาซ้ำให้เราทำใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ ทางที่ดีที่เราพิมพ์ผิดกรณีเราพิมพ์ผิดหรือพูดผิดหรือว่าทำผิดเนี่ย เราดูคำตอบที่เขาให้มาว่ามันเป็นยังไงนะครับ นี่นะฮะ แล้วก็จำไว้นะครับ speak ตัวนี้นะฮะ ไม่ใช่ speech ตัวนั้นนะครับ ต้อง speak ตัวนี้ถึงถูกต้องนะครับ มีตัว s ด้วยนะครับ kh นะฮะ เอาไป
Welcome.
Welcome welcome ก็ถูกไปนะครับ มันก็ค่อนข้างง่ายอยู่ ดูว่าคำเดิมหรือเปล่า
Afternoon. Afternoon.
Afternoon afternoon หลังเที่ยง ผมผิด ผมลืมใส่ตัว F นะครับ นี่ถ้าสมมติว่าเราเข้าใจนะครับ มันเป็นคำที่ใกล้เคียง วิเคราะห์แล้วว่าเราถูกนะฮะ ถึงมันจะไม่ถูกเป๊ะๆ แต่มันก็จะให้เราถูกประมาณนี้นะครับ นี่ประมาณนี้นะฮะ อ้าว ผ่านไป
Thank you.
Thank you โอเค อันนี้น่าจะเป็นคำเดิมที่ผมฟังผิดไปนะครับ
The woman speaks. The woman speaks.
โอเค เราจำได้แล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะพิมพ์ได้เลยนะครับ ถ้าผิดอีกทีหนึ่งก็คือเราคงจำไม่ดีแล้วนะครับ เรียบร้อยถูกต้องนะครับ มันถูกกันหมด มันจะมีคะแนน ถ้าถูกเยอะก็จะมีคะแนนเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ ยิ่งถูกต่อเนื่องยิ่งได้คะแนนเพิ่มเรื่อยๆนะครับ คะแนนก็คือ EP ที่เราเก็บไปทำให้ stage นั้นๆ หรือว่าด่านนั้นๆเนี่ยให้เราผ่านไปได้เร็วขึ้นนะครับ ต่อไป นี่ผมก็ถือว่าผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับ ฝึกเสร็จสิ้นนะครับ ได้ EP มา 10 XP นะครับ ผมไม่ได้เล่นนานมากเลยเนี่ยเพิ่งกลับมาเล่นวันนี้แหละ ผมเห็นมันก็ชอบแล้วนะครับ สร้างวินัยระยะยาวด้วยการเตือนผมปิดแจ้งเตือนเลยนะ เพราะว่าบางทีมันเตือนบ่อยมาก ช่วงเวลาไหนที่เล่นเป็นประจำนี่นะฮะ มันจะเตือนขึ้นมาเวลานั้นเลยนะครับ เช่น3 ทุ่มก็เตือน3 ทุ่มทุกวันเงี้ย เราเป็นต้องตั้งนะ เป็นระบบอัจฉริยะของแอปมันอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเราไม่เล่นเนี่ย มันก็จะเตือนเช้า เตือนเย็น เตือนบ่าย เตือนเช้า เตือนเย็น เตือนบ่าย เตือนผ่านเมล เตือนผ่านแอป ทุกอย่างนะครับ ถือว่าเป็นแอปที่ใส่ใจเราค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับ อ้าว ไป ผมไม่เปิดนะ เรื่องบทต่อไป เลยไหมผมไม่นะครับ ผมยังก่อนนะครับ นี่ผมก็ซ่อมตัวทักทายจากที่เคยแตกขึ้นมากลายเป็นสมบูรณ์แบบแล้วนะครับ ยิ่งในวันไปเรื่อยเนี่ย ไอตัว EP ที่เรา เคยสะสมมาเนี่ยจากเลเวล5มันก็จะ drop ไป drop ไป drop ไปเรื่อยๆ จนตรงไปถึงเลเวล0ก็คือเราทิ้งการเรียนรู้นานๆเนี่ยมันก็จะทำให้เราลืมไปนี่นะฮะเราต้องกลับมาเก็บเวลเรื่อยๆ พอมัน drop ไปแล้วกลับมาทบทวนเรื่อยๆนะครับ สังเกตได้ว่า ผมเล่นมาประมาณ 5 ด่านแล้วนะครับ ซึ่งมันมีหลักไวยากรณ์สำคัญมากๆอยู่ในตรงนี้และพื้นฐานเรียนรู้ศัพท์ด้วยนะครับ และมันยังมีรองมาอีกมากมายนะฮะ ผมไม่แน่ใจว่าในอนาคตเนี่ยผมต้องเสียเงิน ที่จะซื้อคอร์สนั้นหรือเปล่านะฮะ part นั้นหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ตอนนี้ผมเล่นมาพื้นฐานพวกนี้ผมยังไม่ได้เสียตังค์นะฮะ มันก็ ดีนะครับ ดีอยู่นะฮะ แต่เรื่องฟรีไม่ฟรีเนี่ยผมไม่แน่ใจนะ แต่ผมได้มาฟรีแอปนี้ผมได้มาฟรี แต่ผมไม่แน่ใจว่า ฟรีตลอดหรือเปล่า หรือยังไงอย่างนี้นะฮะ แต่ว่าคนที่สามารถที่ไปเอามาเล่นได้เนี่ยผมว่า มันก็เป็นการเพิ่มพูนทักษะอย่างหนึ่งนะ พูนทักษะอย่างหนึ่งนะครับ ผมว่ามันดีมากๆเลยนะฮะ เป็นแอปที่ผมแนะนำสำหรับคนที่ต้องการเรียนภาษานะครับ เอาละฮะสำหรับวิดีโอที่ไม่เกี่ยวกับเกมเลยนะฮะวิดีโอนี้นะครับ ถึงจะเกี่ยวนิดหนึ่งก็ช่างเถอะนะครับ แต่มันก็ยังไม่เกี่ยวเกมในแนวการศึกษาแนวเรียนรู้มากกว่านะฮะ ก็ขอบคุณนะครับที่รับฟังรับชมมาจนถึงตอนนี้นะครับ ก็ขอบคุณมากนะฮะสำหรับการรับชมนะฮะขอขอบคุณอย่างสุดซึ้งเลยนะฮะสำหรับการติดตามนะฮะสุดท้ายนี่ครับผมก็ขอกล่าวว่าขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ